สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะมาแนะนำผ้านะคะ แม่ค้าค่ะ จากร้านผ้าลูกไม้แฟชั่น Intertex Fabric นะคะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำผ้าเข้าใหม่นะคะ เป็นผ้า New Collection ค่ะ สวยๆ หลากหลายแบบหลากหลายลายเลยนะคะ ขอเริ่มต้นที่ลายแรกกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ เนื้อผ้าคัตตอนนุ่มๆนะคะ มาพร้อมกับงานปักฉลุค่ะนะคะ ผ้าลายนี้สวยมาก หน้ากว้าง หกสิบ นิ้วค่ะ มาถึง สาม สีเลยนะจ๊ะ มีสีขาวเนาะ สีชมพูและสีกรมท่าค่ะนะคะ มาไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกสรรกันเลย ต่อมาค่ะลูกค้า ลายนี้นะคะจะเป็นงานมุ้งนะคะ ปักลายแน่นสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ มาถึง สาม สีด้วยกันค่ะนะคะ มีสีชมพู สีครีมค่ะ และมุ้งสีขาวนะคะ อ่า ลายถัดมากันนะคะ โอ้โห ลายนี้นะคะ ขวัญใจพี่น้องชาวมุสลิมเลยนะคะ นี่เลย งานมุ้งนะคะ ลายดอกสีม่วงค่ะนะคะ แต่ยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีสีชมพูอีกด้วยค่ะ สีสันสดใสมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้รับรองว่าใส่แล้วสวยปังมากค่ะ ต่อมาค่ะ ใครชอบงานลายดอกไม้สวยๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ งานปักลายดอกไหมพรมค่ะ งานมุ้งนะคะ สวยนะคะ มุ้งนิ่มด้วยนะคะ มาถึงสองสีเลยนะคะ มีขาวแล้วก็มีสีโอรสค่ะ ต่อเลยค่ะลูกค้า ใครที่อยากได้ผ้าเนื้อคัตตอนนะคะ ตอนนี้คัตตอนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นคัตตอนลายดอกค่ะ งานปักลายสวยๆนะคะ เนื้อผ้านุ่มๆผิวๆนะคะ มาถึงสามสีเลย มีสีชมพูค่ะ มีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าค่ะ ลายตัวนี้สวยมากค่ะ ตัดชุดคู่แม่ลูกก็ได้ ต่อไปใครที่ชอบงานดอกลอยตามตามหาอยู่นานนะคะ มาแล้วนะ ก็จะเป็นดอกลอยสีพาสเทลสวยหวานแบบนี้เลยค่ะ นะคะ หน้ากว้าง หกสิบ นิ้วด้วยนะคะ สวยงามคุ้มค่าค่ะ แล้วต่อมาค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นงานลูกไม้ดอกลอยนะคะ รุ่นนี้มาสีเดียวก่อนนะคะ เป็นดอกลอยปักเรื่อมนะคะ งานถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็มาสีเดียวนะคะ ลูกค้า เป็นสีส้มตัดสีเขียวค่ะ นะคะ มีเชิงสองด้านด้วยค่ะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ ลายนี้งานมุ้งสีสวย ลายถัดมาตัวนี้แม่ค้าชอบมากค่ะ ลูกค้า เป็นงานมุ้งตะข่ายค่ะ ปักลายดอกสีพาสเทลค่ะนะคะ ปัดคล้ายๆกับคอตติกเลยนะคะ ลายนี้ นี่ มาถึงตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้น่ารักค่ะ ลูกค้า เป็นลูกไม้มุ้งชมพูนะคะ ใส่ซับในนะ สีชมพูกีบบัวได้ค่ะ ลูกค้า หรือสีชมพูกะปิเข้าไปซับในนะคะ นี่จะเป็นสีแดงเลือดนะคะ ลายนี้ค่ะนะคะ ไฮไลท์นะ ลายนี้เป็นชีฟองนะคะ ลูกค้า ชีฟองนุ่มผิวค่ะ สามารถตัดชุดเดรสนะคะ คู่กับผ้าคลุมผมได้เลยค่ะ พี่น้องชาวมุสลิมนะคะ เป็นชีฟองนะคะ ลายจุดนะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ลูกค้า เป็นสีเงินด้วยค่ะ
อือฮึ
อ่ารายสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้มาสองสีให้เลือกสรรค่ะ เป็นงานมุ้งนิ่มนะคะ เป็นลายเดียวกันกับที่แม่ค้าใส่เป็นเสื้อเลยนะ นี่มีทั้งสีครีมและก็มีสีดำค่ะ หน้ากว้าง หกสิบ นิ้วด้วยนะคะ ราคาน่ารักจับต้องได้ทุกลายเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ New Collection ใหม่นะคะ ได้เลยค่ะลูกค้าคะหรือว่าฝากติดตามนะคะที่เพจค่ะ Intertex Fabric นะคะลูกค้าคะผ้าลูกไม้อันดับหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นสาวกผ้าลูกไม้แฟชั่นไม่ควรพลาด สั่งซื้อออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะลูกค้ามาทาง Inbox ในเพจ Facebook ค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี นะคะ หรือจะเป็นทาง ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ จะเป็น at sign ค่ะ intertexfabric dot com ค่ะ โอเคค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากติดตามหน้าเพจได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย